หูอื้อมีเสียงในหูเนี่ยกับหูดับหูหนวกเนี่ยต่างกันอย่างไร สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับหมอหุยอีกครั้งนะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดกันในเรื่องของอาการที่หลายคนมักจะมีอาการนี้ได้นะคะ หรือว่าคนรอบข้างมีอาการนี้ก็เป็นได้นะคะ นั่นก็คืออาการของมีเสียงในหู หรือว่าหูอื้อนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะต้องมาทำความรู้จักก่อนว่า หูอื้อมีเสียงในหูเนี่ยกับหูดับหูหนวกเนี่ยต่างกันอย่างไร หูดับหูหนวกเนี่ยก็คือการที่เรามีภาวะหรือระดับของการได้ยินที่ลดลงหรืออาจจะไปจนถึงไม่ได้ยินเลยก็ได้นะคะ ซึ่งหูดับหูหนวกเนี่ยเกิดได้อยู่2อย่างก็คือเฉียบพลันหรือว่าเรื้อรัง ซึ่งในแบบแรกนะคะ แบบฉับพลันเนี่ยอาจจะเกิดจากการติดเชื้อไวรัสก็ได้ค่ะ หรือว่าเกิดจากโรคความดันโลหิตสูง หรือว่าเกิดจากการพักผ่อนน้อยนะคะ มักจะมีอาการของเวียนหัวร่วมด้วยค่ะในส่วนของแบบเรื้อรังเป็นมานานนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเกิดในกลุ่มของผู้สูงอายุนะคะ ที่มีระบบในเรื่องของประสาทหูเนี่ยเสื่อมลง ก็อาจจะเป็นมีอาการเรื่องของหูดับหูหนวกเนี่ยได้ ต่อไปนะคะก็จะเข้าเรื่องเลยในเรื่องของมีเสียงในหูหรือหูอื้อที่วันนี้เราจะคุยกันนะคะ มีเสียงในหูหรือหูอื้อเนี่ยมักจะเกิดขึ้นได้ในทุกๆช่วงวัยก็เป็นได้นะคะ ถ้าเราใช้หูแบบ อยู่ในที่เสียงดังหรือว่าพักผ่อนน้อยทำงานหนักก็เป็นได้ แต่ส่วนใหญ่อาการนี้ค่ะก็จะเกิดขึ้นในผู้สูงอายุเป็นหลักเนาะ ก็คืออาการจะมีเรื่องของระดับการได้ยินที่ลดลงหรืออาจจะได้ยินปกติก็ได้ แต่ว่าเราจะมีเรื่องของเสียงรบกวนเนี่ยอยู่ในหูดังวีดวีดอยู่ตลอดเวลา เป็นเสียงคล้ายจิ้งหรีดหรือเสียงลมก็แล้วแต่อาการของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็อาการนี้ค่ะก็จะเกิดขึ้นได้กับหูเพียงแค่ด้านเดียวส่วนใหญ่นะคะ จะเกิดแค่ด้านเดียวเท่านั้น ในทางแพทย์แผนจีนนะคะ อาการมีเสียงในหูหรือหูอื้อเนี่ยก็จะมีความสัมพันธ์เกิดจากปัญหาอยู่3อวัยวะหลักๆเลย ที่มันมีปัญหาที่ทำให้เกิดอาการเนี่ยก็คือมีตับไตและก็ม้าม ไตมีผลอย่างไรนะคะ ไตเนี่ยมันที่หมอเคยบอกก็คือไตจะเป็นอวัยวะที่ในการสร้างสารจริง หรือที่เรารู้จักกันบ่อยๆ ก็คือสารจำเป็นก่อนกำเนิด ซึ่งสารจำเป็นเนี้ยค่ะ เราจะได้ตั้งแต่ที่เราอยู่ในท้องแม่เลย ซึ่งสารจำเป็นนี้นะคะ ก็จะมีหน้าที่ในการขึ้นไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายรวมทั้งบริเวณหูแล้วก็ศีรษะด้วย ซึ่งเมื่อเรามีอายุเยอะขึ้น เป็นผู้สูงวัยมากขึ้นเนี่ย พวกสารจำเป็นเหล่านี้ค่ะ ก็ถูกใช้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็จะมีภาวะที่สารจำเป็นลดลง ก็จะทำให้พวกสารจำเป็นที่จะไปหล่อเลี้ยงหู แล้วก็หล่อเลี้ยงศีรษะเนี่ยลดลงได้ก็จะเกิดอาการนี้ได้ ต่อไปนะคะก็คือตับเนี่ยค่ะจะมีความสัมพันธ์กับอวัยวะส่วนบนของร่างกายเป็นหลักเลย อย่างเช่นพวกตา หัวศีรษะนะคะ หรือว่าหูก็สำคัญเช่นกัน ลองสังเกตดูนะคะ ถ้าเรามีอาการหงุดหงิดง่าย โมโหง่าย โกรธเนี่ย มักจะมีอาการเรื่องของแบบโกรธควันออกหู หลายคนก็อาจจะรู้จักใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีอาการเรื่องของตาแดง ตาผ้ามัวปวดหัวพวกนี้ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าความร้อนในตับเนี่ยมันจะวิ่งขึ้นสู่ด้านบน จะทำให้เกิดอาการมีเสียงในหูตรงนี้ได้เช่นกัน และสุดท้ายก็คืออวัยวะม้ามและก็กระเพาะอาหารนะคะ ม้ามและกระเพาะอาหารเนี่ยหมอก็พูดบ่อยๆเลย เป็นอวัยวะที่สร้างสารจำเป็นหลังกำเนิด สารจำเป็นนี้ได้จากอะไรก็คือได้จากสารอาหารที่เรากินทุกๆวันนั่นเอง ถ้าเรากินอาหารดี ม้ามกระเพาะอาหารสามารถที่จะสร้างชี่สร้างเลือด และก็สารจำเป็นพวกเนี้ยไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้ดี ขึ้นไปเลี้ยงหูเลี้ยงสมองได้ดี ก็จะทำให้อาการเหล่านี้ไม่เป็นได้ แต่ถ้าเรากินอาหารที่ไม่มีประโยชน์เลย ไม่ค่อยมีสารอาหาร อาการพวกนี้มีเสียงในหูก็อาจจะเป็นได้เช่นกันค่ะ ในทางแพทย์แผนจีนนะคะ ปัจจัยที่จะไปรบกวนการไหลเวียนของชี่เลือดสารจำเป็นต่างๆ พวกนี้ก็จะแบ่งได้ออกเป็น2กลุ่ม ก็คือกลุ่มของอาการแกร่งและก็พร่อง ซึ่งเราจะคุยก่อนนะคะ เรื่องของแกร่งเนี่ยก็จะแบ่งออกได้เป็น3อย่างเลย ก็คือ 1 ลมจากภายนอกมากระทบร่างกายนะคะ อาการของลมจากภายนอกมากระทบร่างกายเนี่ยเราก็จะทำให้มีอาการเรื่องของเสียงในหู มีเสียงในหู มีอาการแน่นตึงหู มีอาการเรื่องของภาวะน้ำมูกไหล คัดจมูก ไอ มีเสมหะร่วมด้วยได้ ส่วนของที่2นะคะ ก็คือไฟในตับหรือความร้อนในตับเนี่ยวิ่งสู่ข้างบน ก็จะทำให้มีภาวะเรื่องของมีเสียงในหู ยิ่งมีอารมณ์โมโหง่าย เสียงในหูก็จะยิ่งมีมากขึ้นได้ และก็มีอาการร่วมกับปวดศีรษะ คอแห้ง ปากแห้ง ปากขม ปัสสาวะบ่อย ตาแดง หน้าแดง ท้องผูก พวกนี้ก็เป็นได้เช่นกันค่ะ แล้วก็อย่างที่3นะคะ ในกลุ่มของแก่ง ก็คือเกิดจากเสมหะ แล้วก็มีไฟความร้อนสะสมมากจนเกินไปนะคะ ซึ่งอาการตรงนี้ก็จะมีเรื่องของมีเสียงในหูลดลง แล้วก็มีภาวะเรื่องของหนักเนื้อหนักตัวปวดเมื่อยตัว แน่นหน้าอก ไอ มีเสมหะ พวกนี้มีอาการร่วมด้วยได้ ต่อไปนะคะในกลุ่มของพร่อง พร่องก็จะแบ่งออกเป็น2อย่างก็คือ 1 ม้ามและกระเพาะอาหารเนี่ยทำงานพร่องลง เมื่อม้ามกระเพาะอาหารทำงานพร่องลง เลือดและชี่ต่างๆ สารจำเป็นต่างๆ ก็สร้างได้น้อยไปเลี้ยงน้อย ก็จะทำให้เกิดมีอาการเสียงในหูได้ และก็มักจะเกิดในคนที่ทำงานหนัก เครียดจัดไม่พักผ่อนไม่นอนหลับพวกนี้ก็มักจะเกิดขึ้นได้เช่นกันนะคะ อาการที่มีร่วมด้วยก็อย่างเช่นมีอาการอ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย มึนเวียนหัว ขี้หนาว หน้าตาแบบซึมๆ ไม่สดใส เบื่ออาหาร ก็มีอาการเหล่านี้ร่วมด้วยได้ และอย่างที่2นะคะก็คือสารจำเป็นหรือสารจริงของไตพร่องลง พวกนี้ก็คือมีเสียงในหูแล้วเนี่ยก็จะมีอาการเรื่องของปวดเมื่อยเอว ปวดเข่าขาอ่อนแรงมึนหัวตาลาย ปัสสาวะบ่อยกลางคืน ก็คือเป็นอาการร่วมของคนที่มีสาเหตุจากสารจำเป็นในไตพร่องลงนะคะ ต่อไปนะคะ อาหารอะไรที่ควรงดถ้ามีอาการนี้ หรืออาหารอะไรที่กินได้ ถ้าอาหารที่ควรงดนะคะ ก็คืออาหารจำพวกแอลกอฮอล์กาแฟชาเข้มๆพวกนี้ เพราะว่ามันจะไปขัดขวางไม่ให้เราเนี่ยนอนหลับ เพราะว่าการนอนหลับจะทำให้พวกนี้มันฟื้นฟูได้เร็วนะคะ ถ้ายิ่งทานพวกนี้ก็จะยิ่งทำให้การนอนหลับเนี่ยแย่ลงสำหรับคนที่เกิดจากความร้อนชื้นนะคะ สะสมมากเกินไป ก็ควรหลีกเลี่ยงอาหารจำพวกของหวานของมันพวกนี้ทำให้มีเสมหะอุดกั้นในร่างกายในเส้นลมปราณก็ทำให้การวิ่งของลมปราณหลังเลือดเนี่ยไปเลี้ยงหูเนี่ยได้น้อยลง หรือคนที่เกิดจากสารจำเป็นในไตพร่องลงไตเสื่อมลงเนี่ยก็ควรรับประทานอาหารจากพวกงาดำถั่วดำก็ได้นะคะ ก็จะช่วยบำรุงให้ไตทำงานดีขึ้น และก็หลีกเลี่ยงอาหารรสเค็มจัดเผ็ดจัดพวกนี้นะคะ หรือในคนที่กระเพาะอาหารและก็ม้ามเนี่ยทำงานอ่อนแรงลงทำให้เกิดอาการเสียงในหูเนี่ยก็ควรที่จะงดอาหารจำพวกของเย็นน้ำแข็ง เพราะว่าพวกนี้ก็จะยิ่งทำให้เลือดและก็ชี่เนี่ยพร่องลงไปตามไปด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีภาวะเรื่องของนอนไม่หลับเนี่ยก็แนะนำให้เอาเท้าแช่อุ่นน้ำอุ่นตอนกลางคืนนะคะ ใส่สมุนไพรแช่เท้านิดนึง ก็จะช่วยทำให้เราหลับสบายได้มากขึ้น มีในเรื่องของพลังหยางหรือความร้อนเนี่ยขึ้นไปเลี้ยงส่วนบนได้ดีขึ้นนะคะ ในส่วนของวิธีป้องกันไม่ให้เป็นอาการมีเสียงในหูหรือหูอื้อเนี่ยหนึ่งเลยก็ไม่ควรที่จะอยู่ในพื้นที่ที่มีเสียงดัง หลีกเลี่ยงของภาวะที่อยู่ในเสียงดังนะคะ หรือว่าควรนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ และไม่ควรใช้หูฟังเป็นเวลานานนะคะ เพราะว่าจะทำให้มีอาการพวกนี้กระตุ้นให้เกิดอาการพวกนี้เร็วขึ้น และก็ไม่ควรที่จะทำงานหนักเกินไป พักผ่อนให้พอ แล้วก็ทำอารมณ์ให้แจ่มใสสดใสนะคะ ไม่เครียดไม่โมโห ไม่หงุดหงิด แล้วก็ไม่วิตกกังวลจนเกินไปนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ในเรื่องของการรักษาเสียงในหูเนี่ยสามารถที่จะรักษาได้โดยที่สามารถให้คุณหมอตรวจแม่ก่อน เพื่อที่หาสาเหตุว่าเราเกิดอาการนี้เพราะสาเหตุอะไร แบบที่คุณหมอได้บอกไปนะคะหลังจากนั้นเนี่ยอาจจะรักษาด้วยการฝังเข็มหรือว่าทานสมุนไพรจีนก็ได้ ซึ่งในคนที่มีภาวะเสียงในหูมาเนี่ยการรักษาฝังเข็มก็จะทำได้ดี ถ้ามีเสียงมาในหูภายใน 2 สัปดาห์แรก ก็จะทำให้การรักษาฝังเข็มเนี่ยได้ผลดี แต่ทั้งนี้นะคะมันก็ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันนะคะ ขึ้นอยู่กับปัจจัยในเรื่องของสาเหตุการก่อเกิดโรคระยะเวลาของโรคนะคะ แล้วก็การทานอาหารการดำรงชีวิตในแต่ละวันเนี่ยแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน ก็จะมีผลต่อการรักษาด้วยเช่นกันค่ะ ก็ยังไงถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะคะ ไว้ครั้งหน้ามีอะไรดีๆมีความรู้ดีๆจะเอามาฝากกันอีกค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ